สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าหนึ่งสองสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารวมพลังบริจาคโลหิตสำรองโลหิตโรงพยาบาลตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำกำลังพลจากทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทั่วประเทศร่วมกันบริจาคโลหิตณโรงพยาบาลภูมิพลและศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยและหน่วยรับบริการในพื้นที่ต่างๆเพื่อเตรียมสำรองโลหิตให้กับโรงพยาบาลตามแนวชายแดนไทยกัมพูชากิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกำลังพลจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเข้าร่วมบริจาคโลหิตจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบสี่ นายได้ปริมาณโลหิตรวม หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งจะถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลในพื้นที่ห่างไกลเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยในยามฉุกเฉินและสร้างความมั่นคงด้านการแพทย์ในพื้นที่ชายแดนหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ขอร่วมเป็นหนึ่งพลังใจส่งกำลังใจไปยังเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจอย่างเข้มแข็งตลอดแนวชายแดนรวมถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ปลอดภัยและอุ่นใจในทุกสถานการณ์ นี่คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินจบข่าวสุรยาเจโซอ่าน